สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาทำเฉาก๊วยนมสดทรงเครื่อง หอมหวานเย็นชื่นใจอร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกเราก็จะมาทำน้ำเชื่อมก่อนนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดลงไปต้มน้ำให้เดือดจัด น้ำเดือดจัดดีแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปเพิ่มความหอมด้วยใบเตยมัด3ใบ จากนั้นคนให้น้ำตาลละลาย พอน้ำตาลของเราละลายดีแล้ว เดี๋ยวเราจะรอให้หม้อเดือดอีกรอบค่ะ ค่ะสำหรับหม้อของเราเดือดได้ที่แล้วเราก็ปิดแก๊สยกออกพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ ค่ะต่อไปเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมที่จะนำไปใส่ในเฉาก๊วยนมสดทรงเครื่องของเรานะคะ วันนี้ก็จะใส่เป็นถั่วดำต้ม ถั่วแดงต้ม แล้วก็ลูกชิดค่ะ หรือเพื่อนๆจะใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำเฉาก๊วยมาหั่นเป็นชิ้นตามที่เราต้องการนะคะ จะทำเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็สามารถปรับได้ตามที่ตัวเองต้องการได้เลยค่ะ เฉาก๊วยที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็เป็นเฉาก๊วยที่เขาทำสำเร็จมาแล้ว เราก็ซื้อมาในกิโลกรัมละ 35 บาทค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากทำเฉาก๊วยเอง ทำคลิปไว้ก่อนหน้านั้นแล้วเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูวิธีทำได้เลยนะคะ สำหรับถั่วแดงแล้วก็ถั่วดำแล้วก็นำไปแช่น้ำให้นิ่มเป็นเวลา 24 ชั่วโมง พอแช่ครบเวลาแล้วเราก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะนำถั่วแดงแล้วก็ถั่วดำไปต้มให้สุกแล้วก็เปื่อยได้ที่ตามที่เราต้องการนะคะ สำหรับเฉาก๊วยที่เราหั่นเสร็จแล้วเราก็จะนำมาใส่ถ้วยเตรียมไว้ค่ะ สำหรับส่วนผสมทุกอย่างของเราก็พร้อมแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการจัดเสิร์ฟค่ะ ก็จะตักน้ำแข็งป่นใส่ลงไปในแก้วพอประมาณ ใส่น้ำเชื่อมลงไปนะคะ สำหรับความหวานก็สามารถปรับได้เลย ตามด้วยนมสดรสจืดคนให้เข้ากันสักเล็กน้อย จากนั้นเราก็จะตักเฉาก๊วยลงไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ คนให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ตามด้วย ลูกชิดค่ะ ถั่วดำต้ม ถั่วแดงต้ม ก็จะปิดท้ายด้วย เฉาก๊วยอีกรอบนะคะ เพิ่มความหอมเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลโอทึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำเฉาก๊วยนมสดทรงเครื่อง หอมหวานเย็นชื่นใจอร่อยมากๆเลยนะคะทำง่ายๆแบบนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ